ก่อนที่เราจะไปชมคลิปสำหรับใครที่อยากเล่นกิจกรรมของ True Money Wallet ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะ ตัวนี้ก็จะเป็นการสุ่มเงินตั้งแต่ 0 บาทจนถึง 5,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็เพื่อนๆลองไปเล่นดูได้กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 65 นี้นะ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผู้ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในแอป Fast Wallet นะทุกคนถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยละกันนะทุกคนตัวนี้นะฮะจะเป็นแอปหาเงินเข้า True Money Wallet มาใหม่สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปละกันนะครับเผื่อใครที่สนใจที่จะทำการเล่น ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ทำการกดลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับหรือทำการดาวน์โหลดใต้ล่างคลิปเพื่อนๆจะได้รับเหรียญเพิ่มอีก 3,000 คะแนนนะครับเพื่อใช้ในการถอนเข้า True Money Wallet นะครับตัวนี้นะครับแอปนี้คล้ายๆแอป Earn Money นะครับหรือแอปที่ผมทำก่อนหน้านี้เมื่อคลิปที่แล้วนะทุกคนเป็นรูปสีส้มๆอ่ะทุกคนรูปเงินสีส้มๆนะทุกคนโปรไฟล์สีส้มๆนะตัวนี้คล้ายๆกันนะทุกคนแล้วก็รูปแบบการถอนเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่เล่นก่อนผมนะทุกคนหรือใครเคยถอนไปแล้วนะทุกคนเม้นใต้ล่างคลิปแบ่งปันกันหน่อยนะทุกคนว่าเพื่อนๆสามารถถอนได้หรือเปล่านะทุกคนสำหรับใครที่ทำการดาวน์โหลดมาแล้วนะทุกคนเพื่อนๆจะได้รับ 3,000 คะแนนนะครับหรือประมาณ 10 บาทนะครับเพื่อใช้ในการถอนเข้า True Money Wallet นะทุกคนการเล่นคล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะการถอนเข้า True Money Wallet นะครับให้เพื่อนเลื่อนไปทางด้าน ซ้ายมือนะทุกคนซ้ายมือนะนี่จะเจอคำว่า ATM นะทุกคนกดคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ตรงนี้นะหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนทำการกดคลิกบวกนะตรงนี้นะครับจะเป็นบัญชีของ True Money Wallet นะครับซึ่งเพื่อนๆนะครับต้องสะสมให้ถึง 10,000 คะแนนนะครับถึงจะสามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้สำหรับใครที่เคยเล่นไปก่อนหน้านี้นะครับเม้นใต้คลิปหน่อยว่าสามารถถอนได้จริงไหมนะทุกคนเผื่อใครที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนอาจจะดูที่คลิปของเพื่อนๆนะทุกคนหรือเม้นของเพื่อนๆนะว่าจะสามารถถอนได้หรือเปล่าเผื่อใครที่ไม่มั่นใจในคลิปของผมนะครับผมก็เพิ่งทำการดาวน์โหลดมาเมื่อกี้เองนะ มาดูกันนะครับสำหรับการหาคะแนนคล้ายๆกันเลยนะทุกคนคล้ายๆกันนะครับหลักๆแล้วนะทุกคนนี่เห็นไหมสังเกตนะครับมาดูตัวที่2นะทุกคนเมนูที่2นะครับสีม่วงๆตรงนี้นะทุกคนไม่ใช่สีม่วงดิสีน้ำเงินตรงนี้นะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเล่นนะทุกคนสำหรับการทำภารกิจนะทุกคน นี่ทำภารกิจนะครับแต่เหรียญนะทุกคนค่อนข้างที่จะได้น้อยนะทุกคนย้ำค่อนข้างที่จะได้น้อยนะคลิปที่แล้วนะทุกคนผมทำคลิปไปอ่ะทุกคนในแอป Earn Money อ่ะทุกคนมันได้ นาทีละ100 เหรียญนะทุกคนแต่ตัวนี้นะทุกคนเราได้เลเวลละ18 เหรียญนะครับเพื่อนๆก็เลือกเล่นเอานะทุกคนว่าจะเล่นตัวไหน ตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกเล่นได้เลยนะทุกคนว่าจะเล่นตัวไหนนะมาดูกันนะครับสำหรับเมนูต่อมานะทุกคนก็จะเป็นเมนูทั่วไปนะครับสำหรับการเล่นเกมทำภารกิจนะครับนี่ทำภารกิจตรงนี้นะเดี๋ยวเราเอาตัวไหนดีอะทุกคนเอาเป็นตัวอย่างนะนี่กดคลิกที่เก๋าเกไทยแล้วกันนะครับสังเกตนะครับนี่ ดาวน์โหลดเปิดตัวนะทุกคนคำแนะนำนะครับดาวน์โหลดแอปนะทุกคนและทดลองใช้1นาทีเพื่อนๆนะครับจะได้รับคะแนนเพิ่มอีก168คะแนนนะครับหลังจากนั้นนะทุกคนวันที่2นะครับ เริ่มเปิดแอปอีกครั้งนะทุกคนแล้วก็เปิดใช้งานเป็นเวลา1นาทีนะครับเพื่อนๆก็จะสามารถรับคะแนนเพิ่มได้แบบนี้ง่ายๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับสำหรับเมนูล็อกอินนะครับด้านขวามือบนสุดนะครับด้านข้างกระดิ่งนะทุกคนกดคลิกตรงนี้นะครับสำหรับใครนะครับไม่อยากเล่นนะทุกคนตัวนี้สังเกตนะครับเพื่อนๆสามารถรับรายวันได้นะทุกคนก็คือ ต้องทำการดูวิดีโอเท่านั้นนะทุกคนถึงจะสามารถรับได้นั่นเองนะทุกคนตอนนี้ผมก็ ไม่ล็อกอินแล้วกันนะทุกคนเพราะไม่อยากดูวิดีโอนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับการหาเหรียญเพิ่มเติมนะทุกคนเพิ่มเติมนะเอาตัวไหนดีอะทุกคนเอาเป็นตัวนี้ละกันนะทุกคนสำหรับเมนูตัวที่2นะ นี่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำการเล่นเกมนะทุกคนโดยการดาวน์โหลดนะทุกคนเพื่อนๆก็ลองไปทำดูได้นะทุกคนกด play now ตรงนี้นะก็จะเด้งเข้า True Money ไม่ใช่ True Money ดิ Wallet ดิ Play Store นะครับหลังจากนั้นก็ทำการกดติดตามนะทุกคนนี่กดติดตั้งนะทุกคนไม่ใช่กดติดตามดินะก็ หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยนะทุกคนดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะทุกคนยังเจอเหมือนเดิมแหละนะทุกคนสังเกตนะครับด้านขวามือนะครับจะมีรูปหัวใจอยู่นะทุกคนตรงนี้นะครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับให้เพื่อนทำการกดคลิกเล่นไปก่อนนะทุกคนอ่ะกดคลิกเล่นไปก่อนนะเพื่อจะให้ แอปดำเนินการนะทุกคนสักพักนะทุกคนประมาณ 1-2 นาทีแหละนะทุกคนก็ทำการกดคลิกรับแบบนี้ไปก่อนนะหลังจากนั้นนะก็ให้เพื่อนทำการกดคลิกออกนะทุกคนเพื่อทำการรับเหรียญนะทุกคนหรือทำการอนุมัตินะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการกดคลิกออกกันนะมาดูว่าจะสามารถออกได้หรือเปล่าเนี่ย นี่มาดูอีกครั้งยังไม่โผล่ขึ้นมาทุกคนยังไม่โผล่ขึ้นมานะ หลังจากที่ผมเล่นไปสักพักนะทุกคนก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็เลยทำการลบทิ้งนะทุกคนแล้วก็ดาวน์โหลดเกมใหม่มานะครับสังเกตเมนูรูปหัวใจนะทุกคนด้านขวามือกดคลิกตรงนี้ถ้าขึ้นแบบนี้นะทุกคนคำว่า play now นะทุกคนแล้วก็มีคะแนนอยู่ที่ 4,025 คะแนนหรือมากกว่านี้น้อยกว่านี้นะครับขึ้นอยู่กับเกมของเพื่อนๆนะครับสังเกตตรงนี้นะครับจะมีอยู่ที่ 4,196 คะแนนคือคะแนนที่เพื่อนๆสามารถทำได้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการเล่นเกมลองดูกันนะทุกคนว่าจะสามารถรับได้ไหมนะทุกคนสำหรับคะแนนแต่ละคะแนนนะทุกคนที่เราเล่นไปแต่ละนาทีนะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็ทำการกดคลิกที่ Play Now ได้เลย ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมเรียบร้อยนะทุกคนภารกิจของเราก็คือให้เพื่อนๆอยู่ในเกม1นาทีนะทุกคนแต่ละนาทีนะครับเพื่อนๆจะได้รับคะแนน63คะแนนง่ายๆแบบนี้นะทุกคนโอเคขอยัดแคปหน้าจอก่อนนะทุกคนโอเคนะหลังจากนั้นนะทุกคนเราก็ทำการรอนะทุกคนจะเจอโผล่แบบนี้ขึ้นมาขึ้นอยู่กับเกมเพื่อนๆนะทุกคนว่าจะเล่นแบบไหนอ่ะทำการกดคลิกไปได้เลยนะครับเราก็เล่นแบบสนุกๆไปได้นะทุกคนหรือทิ้งไว้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะโอเคทำการกดคลิกตรงนี้ก่อนนะครับพวกนี้นะทุกคนก็จะเป็นรางวัลหรือเปล่าเนี่ยผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะทุกคน ต้องทำไงเนี่ย อ่ะให้เขาสอนเห็นไหมทุกคนคะแนนบวกเพิ่มขึ้นมาแล้วทุกคน63คะแนนแบบนี้ง่ายๆเลยนะทุกคนอ่ะเราเล่นสักอีก1นาทีลองดูแล้วกันนะทุกคนว่าเราจะรับได้เท่าไหร่กันนะ มีอีกไหมทุกคน21เหรอ เฮ้ยมีทุกคนจะบิงโกไหม1 1โอ้โหไม่บิงโกอ่ะทุกคน51นะครับ ขาด30กับ62 47มีไหม47โอ้โหบิงโกเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการกดคลิกบิงโกแบบนี้ง่ายๆนะทุกคนก็ขึ้นอยู่กับเกมเพื่อนๆด้วยนะทุกคนบางคนนะฮะทุกคนก็ต้องทำภารกิจเล่น up level ไปเรื่อยๆหรือบางคนแค่เข้าเกมแบบนี้นะทุกคนก็สามารถรับคะแนนง่ายๆแบบนี้ได้นะ รอให้ผ่านไป 1-2 นาทีกันก่อนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะได้รับกี่คะแนนกันเปิดทิ้งไว้ก็สามารถรับได้เช่นกันนะทุกคน มาดูต่อตัวนี้ มีเมนูอะไรบ้างเนี่ย ทำการกดคลิกตามเข้าไปก่อนนะ ต้องทำไงต่อเนี่ย โอเคกดคลิกเล่นตามเขาไหม โอ้โหโคตรงงเลยทุกคนนี่เห็นไหมคะแนนเราบวกเพิ่มแบบนี้ง่ายๆนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะทุกคนภายในแอปนะทุกคนว่าคะแนนบวกเพิ่มเป็นเท่าไหร่กันบ้างนะตอนนี้นะครับคะแนนของเราก็บวกเพิ่มมาที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะทุกคน123คะแนนนะครับนี่เห็นไหมตรงนี้นะครับก็จะบวกเพิ่มมานะครับเพื่อนๆก็เล่นภารกิจลองทำดูนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเช็คดูที่ศูนย์ภารกิจของเรานะทุกคนตอนนี้ผมได้ที่129คะแนนแล้วนะตอนนี้เพื่อนๆก็เล่นไปเรื่อยๆและการสะสมให้ครบสำหรับใครนะครับที่ทำการถอนไปก่อนหน้านี้นะทุกคนเม้นใต้ล่างคลิปหน่อยและกันว่าสามารถถอนได้จริงไหมหรือไม่สามารถถอนได้ผมก็เพิ่งดาวน์โหลดมาแบ่งปันข้อมูลกันได้นะทุกคนโอเคนะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ